เทียบกันแบบชัดๆไปเลยนะฮะระหว่าง IF Keto Ketogenic Diet นะครับ สวัสดีครับผมหมอท๊อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องยอดฮิตครับคงไม่พ้นเรื่องของการลดน้ำหนักและวิธีไหนเนี่ยที่มันจะดีที่สุดครับเทียบกันแบบชัดๆไปเลยนะฮะระหว่าง IF Intermittent Fasting กับ Keto Ketogenic Diet นะครับที่ทุกคนบอกว่าเฮ้ยมันลดน้ำหนักได้ไวแบบสุดๆไวจี๊ดไวจาดมาดูกันครับว่ามันต่างกันแค่ไหนนะฮะและแบบไหนที่เหมาะกับท่านครับโอเคครับก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับสำหรับท่านที่มีเวลาน้อยผมขออนุญาตให้ท่านกระโดดไปที่3นาทีสุดท้ายครับผมสรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้วส่วนท่านที่มีเวลาเราไปลุยพร้อมกันเลยครับ ก็ต้องบอกฮะว่าสำหรับเทรนด์การดูแลสุขภาพนะฮะที่เขาเรียกว่ามาแรงสุดๆนะครับมาแรงสุดๆผมใช้คำว่ามันดีแบบโคตรๆเลยแล้วกันถ้าทำได้ถูกต้องนะฮะสำหรับเรื่องของการคุมน้ำหนักแล้วก็ลดไขมันส่วนเกินเนี่ยนะฮะท่านน่าจะต้องเคยได้ยินมาแน่นอน2คำนี้ IF Intermittent Fasting กับ Ketogenic Diet หรือว่าการทานอาหารแบบคีโตนั่นเองนะครับคือมันยอดฮิตทั้งคู่นะฮะแต่ต้องบอกงี้ฮะว่ามีคนที่เข้าใจอย่างถ่องแท้เนี่ยว่า2อันเนี้ยมันแตกต่างกันยังไงและควรเลือกทำแบบไหนดีเนี่ยน้อยมากๆนะฮะแต่คำถามเหล่านี้ครับวันนี้มันจะหมดความค้างคาใจเพราะว่าผมจะมาไขข้อข้องใจให้ทุกท่านแบบเจาะลึกจัดเต็มไม่มีกั๊กฮะ <laughs> เชื่อว่านะฮะหลังจากที่ท่านฟังจบเนี่ยทุกท่านจะได้ความรู้ดีๆไปปรับใช้กับตัวเองแน่นอนพร้อมเลือกวิธีที่เหมาะสมเนี่ยได้อย่างมั่นใจแบบสุดๆนั่นเองนะฮะแถมผมยังแถมเคล็ดลับเด็ดๆนะฮะผมจะแอบบอกไว้ในนี้เลยปกติเนี่ยเป็นเคล็ดลับที่ผมสอนใน VIP Club นะแต่วันนี้เนี่ยจะเอาออกมาแบบแบ่งปันด้วยนะฮะโอเคโอเคนะครับไปเริ่มแล้วไปลุยกันครับก่อนที่เราจะไปลุยกันนะฮะพิมพ์มาก่อนครับ111 111 ดูว่าพร้อมไหมนะฮะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์รัวๆนะครับใครพิมพ์111มานะขอให้ผอมสวยหุ่นดีชีวิตโคตรดีนะครับโอเคโอเคนะครับอันดับแรกครับที่ท่านต้องรู้เลยครับนั่นคือ IF คืออะไรก่อนเลยคือผมขอเริ่มที่ IF ก่อนเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ยอดฮิตมากและช่วงนี้นะฮะยังมีกระแสต่างๆนะครับว่าเฮ้ยทำ IF แล้วจะเป็นโรคหัวจงโรคหัวใจนะฮะซึ่งตอนนี้เขาเคลียร์กันไปหมดแล้วครับว่าทำ IF เนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเป็นโรคหัวใจอะไรทั้งสิ้นครับถามว่ามันจะเกี่ยวกับหัวใจไหมมีครับทำให้หัวใจท่านแข็งแรงและท่านมีอายุยืนยาวนั่นเองนะครับคราวนี้ไอ้เจ้า intermittent fasting เนี่ยเอาง่ายๆก็คือการกำหนดช่วงเวลาในการทานอาหารนะฮะหรือว่าเขาเรียกว่าจริงๆเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องไป นับแคลอรี่อะไรให้มากมาย เพราะว่าเมื่อเราจำกัดช่วงเวลาการทานอาหาร เช่น วันหนึ่งเนี่ยเราทานแค่ 3 มื้อสูงสุด หรือ 2 มื้อเนี่ยอย่างผมเนี่ยทาน 2 มื้อเนี่ยปริมาณแคลอรี่ของเราเนี่ยจะลดลงโดย automatic เลย ถ้าเราไม่ทานอาหารว่างนะฮะแต่คราวนี้เนี่ยเราไปเจาะลึกอีกนิด เพราะว่ามันมีรูปแบบที่นิยมอยู่หลายแบบเลย วันนี้ผมจะยกตัวอย่างให้ 3 แบบ อันดับแรกครับไอตัวนี้นะฮะสำหรับการลดน้ำหนักโดยเฉพาะเลย ซึ่งทำง่ายนะฮะทำง่ายนะฮะแล้วก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยสูง เหมาะกับผู้เริ่มต้นแล้วก็มือใหม่ นั่นคือ IF 16/8 มีช่วงการอดอาหารหรือพักการทานอาหารเนี่ย 16 ชั่วโมง แล้วก็ทานอาหารในช่วงเวลา 8 ชั่วโมงนั่นเอง เช่น อย่างผมเนี่ยทำ IF 16/8 กับ 18/6 นะฮะ เอา 16/8 ก่อน เช่นผมจะทานอาหารเช้าเนี่ยนะฮะในช่วงเวลา 10 โมงเช้ามื้อแรกนะแล้วก็ไม่ได้ทานอะไรอีกแล้วเนี่ยใช้เวลาการทานสักครึ่งชั่วโมง แล้วก็ไปทานมื้อเย็นเนี่ยหมดคำสุดท้ายที่ 6 โมงเย็นนะฮะก็จะมีเวลาทานอาหารเพียงแค่ 8 ชั่วโมงอยู่ในช่วงนี้นะครับอย่างเงี้ยเรียก IF 16/8 ถ้าเกิดเราเก่งมากไปกว่านั้นเริ่มแบบเฮ้ยอยากจะท้าทายตัวเองนะฮะก็เพิ่มไปเป็น 18/6 ได้ อย่างเช่นเราทานมื้อแรกนะฮะที่ตอนเที่ยงนะฮะแล้วไปจบคำสุดท้ายที่ 6 โมงเย็นนี่เรียกว่า IF 18/6 นั่นเอง บางคนบอกว่าชอบทานอาหารเช้าชอบทานข้าวเช้ามาก จะทานตั้งแต่ 8 โมงเช้าได้ไหมได้ แล้วก็ทานมื้อแรก 8 โมงเช้าแล้วไปจบมื้อเย็นนะครับมื้อสุดท้ายคำสุดท้ายนั่นคือ 4 โมงเย็นนั่นเองนี่ก็คือ IF 16/8 อีกเช่นกันเห็นไหมฮะคือมันมีความ flexibility มีความยืดหยุ่นเหมาะกับทุกๆคนนะครับท่านสามารถที่จะแบบปรับแต่งได้เช่นคนไม่มีเวลาตอนเช้าก็ไปกินเที่ยงกับเย็น คนไม่มีเวลากินตอนเย็นหรือรู้สึกตอนเย็นกินแล้วท้องอืดกรดไหลย้อนนอนไม่ค่อยหลับแล้วก็กินเช้ากับบ่ายแบบนี้เป็นต้นนะฮะแล้วบอกเลยว่า IF 16/8 เนี่ยทำได้ง่ายทำได้ยาวนานใช้คำว่าทำได้ตลอดชีวิตเลยแล้วกันผมเนี่ยทำ IF มาเนี่ยเข้าปีที่ 9 แล้วแล้วก็ happy มากๆโดย base พื้นฐานเนี่ยอยู่ที่ IF 16/8 ถึง 18/6 เป็นหลักนะครับคราวนี้นะฮะ IF อีกตัวที่เขาเรียกว่าฮิตกันมากๆเลยเขาเรียกว่า 5 2 5 ต่อ 2 5/2 หรืออะไรเงี้ยมีคนเรียกเยอะแยะหลากหลายนะฮะคือกิน 5 วันอด 2 วันกิน 5 วันอด 2 วันคือท่านกิน 5 วันแบบปกติเลยนะฮะก็ท่านไปทำงานอันนี้เหมาะกับคนทำงานแล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาเรียกว่า สามารถที่จะแบบเขาเรียกว่าจริงจังกับการลดน้ำหนักได้นะเช่น 5 วันวันทำงานก็ทำไปอีก 2 วันเนี่ยก็จะกินแค่ 500 ถึง 600 กิโลแคลอรี่แบบนี้นะฮะก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันแล้วก็เลือกวันที่ท่านต้องการได้นะฮะไม่ว่ากันนะฮะไม่ว่ากันอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่คนใช้กันเยอะสำหรับผู้ที่อาจจะมีเวลาไม่มากหรือว่า มีหลายๆวันที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมเวลาการทานอาหารได้นั่นเองนะครับมาต่ออันที่3ครับอันที่3นี่ต้องบอกเลยว่าเจ๋งเด็ดมากๆใครอยากที่จะย้อนวัยใครอยากที่จะชะลอวัยใครอยากที่จะมีภาวะที่เรียกว่า autophagy นะฮะเซลล์เก่ากลืนกินเซลล์ตัวเองแล้วสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นผิวพรรณนะครับไม่ว่าจะเป็นเซลลูไลท์ต่างๆเนี่ยจะน้อยลงมากๆเทคนิคนี้เรียกว่า OMAD หรือ One Meal a Day คือทานวันละมื้อนะฮะหรืออาจจะเรียกอีกอย่างเรียกว่า IF 23/1 คือใช้เวลาทานเนี่ย1ชั่วโมงต่อวันนะฮะท่านใช้เวลาทานมื้อเดียวนี่แหละทานวันละมื้อแต่ใช้เวลาทานครึ่งถึง1ชั่วโมงต่อวันเขาก็จะเรียกว่า IF 23/1 หรือ OMAD One Meal a Day นั่นเองซึ่งนะฮะท่านสามารถทานได้เต็มที่เลยจนอิ่มนะฮะโดยเน้นโปรตีนธรรมชาติและก็ไขมันดีนั่นเองนะครับก็จะยิ่งได้ผลดีแบบสุดๆเลยนะฮะอย่าลืมครับเน้นอาหารธรรมชาติดีต่อชีวิตแน่นอนนะครับ แล้วต้องบอกเนี้ยว่าส่วนประโยชน์ต่างๆที่ได้รับจากการทำ intermittent fasting หรือ IF เนี่ยมีตั้งแต่นะลดน้ำหนักนะลดไขมันส่วนเกิน กระตุ้นระบบเผาผลาญ เพิ่มความไวต่ออินซูลินไปจนถึงลดการอักเสบในร่างกายได้ด้วยนะเรียกได้ว่าเป็นการปรับร่างกายที่เขาเรียกว่าครบทุกมิติฮะคือสุดติ่งมากๆใช้คำนี้แต่ก็ต้องมีข้อควรระวังนิดหน่อยนะฮะมันไม่ใช่ว่า IF มันจะดีไปหมดทุกอย่างในโลกต้องระวังนิดหน่อยคือโดยเฉพาะช่วงที่ท่านเพิ่งเริ่มทำเนี่ยนะเพราะร่างกายของท่านเนี่ยยังปรับตัวไม่ได้หรือว่าโดยปกติเนี่ยวันหนึ่งเรากิน5มื้อเรากิน7มื้อกินไม่เป็นเวลาตอนดึกก็กินตื่นมาก็กินตอนนี้เราเริ่มทานเป็นเวลาเนี่ยท่านอาจจะรู้สึกหิวอาจจะรู้สึกเพลียอาจจะรู้สึกหงุดหงิดได้ง่ายเพราะว่าร่างกายของท่านเนี่ยยังใช้ไขมันไม่เป็นนะฮะบางคนเนี่ยที่มีภาวะน้ำตาลสูงนะฮะแล้วก็ให้ยาอินซูลินอยู่หรือว่าทานยาเบาหวานอยู่เนี่ยจนค่าน้ำตาลปกติแล้วเราไปทำ IF ไอ้ค่าน้ำตาลเนี่ยมันจะต่ำลงมานะฮะอาจจะมีหน้ามืดเวียนหัวได้ต้องระมัดระวังนะฮะหรือว่าใครก็ตามที่มีความดันต่ำอยู่แล้วนะฮะอาจจะหน้ามืดได้เพราะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับก็ถ้าท่านมีเบาหวานความดันไขมันหลอดเลือดหลายๆอย่างนะฮะก่อนทำนะฮะควรมีที่ปรึกษาที่เขาเรียกว่าท่านเชื่อถือได้นั่นเองนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โห ใจถึงอย่างเดียวไม่พอนะฮะต้องมีความรู้ให้ถึงด้วยนะครับต่อมาครับสิ่งที่ท่านต้องรู้คือ Ketogenic Diet คืออะไรนะฮะ มีคนพูดกันเยอะมากครับว่า Ketogenic Diet ทำอย่างนั้น Ketogenic Diet ทำอย่างนี้มีกลุ่ม Ketogenic มากมายนะฮะมีหลากหลายสายยิ่งอ่านยิ่งงงยิ่งอ่านยิ่งสับสนไอ้นั่นห้ามกินไอ้นี่ห้ามกินไอ้นั่นกินได้ไอ้นี่กินไม่ได้ผมบอกเลยครับว่า ท่านลืมสิ่งที่ท่านได้ยินมาทั้งหมดแล้วฟังผมตรงนี้มันง่ายแค่นี้เองนะฮะผมใช้คำว่ามันง่ายแค่นี้เองและจะไม่ต้องไปสับสนทั้งสิ้นว่าอันนั้นคีโตกินได้อันนี้คีโตกินไม่ได้ไม่มีทั้งนั้นนะฮะมีแต่ความรู้ที่ถูกต้องจะทำให้ท่านทาน ketogenic diet แล้วชีวิตโคตรดีได้นะฮะคือ ketogenic diet เนี่ยมี definition หรือคำจำกัดความที่สั้นกระชับมากคือการทานแป้งและน้ำตาลหรือว่าไอ้เจ้าตัวที่เรียกว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยกดให้ต่ำสุดๆ ไม่เกินวันละ 20 กรัมนะฮะ ในบางสำนักอาจจะไม่เกินวันละ 50 กรัม เป็นสำนักแบบชิลๆก็ได้เช่นกันนะฮะ อันนี้แล้วแต่เลยนะฮะ แล้วก็แล้วแต่ร่างกายของคนที่ทำด้วยว่านะฮะ มีเขาเรียกว่าการตอบสนองต่อการทานแป้งแบบไหนนะครับ แล้วก็เน้นการเพิ่มไขมันดีเป็นหลัก แต่ไม่ใช่การยัดไขมัน มีคนเข้าใจผิดเยอะมากว่าการทาน ketogenic ต้องกรอกน้ำมันเข้าปากนะฮะ หรือว่าต้องทานไขมันเยอะๆ แล้วก็ห้ามทานอย่างนั้น ห้ามทานอย่างนี้ ผลไม้ห้ามแตะแม้แต่คำเดียวผมบอกไปเรียนหนังสือมาใหม่ ไปเรียนหนังสือมาใหม่นะฮะ ต้องบอกเนี้ยว่าเราเน้นเพิ่มไขมันดีเป็นหลัก และเน้นไขมันธรรมชาตินะครับ ทานโปรตีนแบบพอดีพอดี เน้นโปรตีนธรรมชาติไม่ใช่ผงชงนะฮะ เป้าหมายของ ketogenic diet คือทำให้ร่างกายเข้าสู่ภาวะ ketosis ที่เป็น nutritional ketosis เป็น ketosis ที่ทำให้ร่างกายเราสุขภาพดี ketosis เนี่ยถ้าแบ่งง่ายๆแล้วกันเป็น ketosis แบบสุขภาพดีกับ ketosis แบบสุขภาพแย่ คนที่ ketosis แบบสุขภาพแย่คือเช่นเป็นโรคเบาหวานรุนแรงแบบนี้เป็นต้น แต่การทาน ketogenic diet ที่ถูกต้องจะทำให้ท่านเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่า nutritional ketosis เป็น ketosis ที่เกิดจากการที่เราคุมอาหารแป้งต่ำ น้ำตาลต่ำ ไขมันดีสูง โปรตีนพอดีพอดี แบบนี้ร่างกายจะดีแบบโคตรๆ เมื่อร่างกายเข้าสู่ภาวะ ketosis นะครับ ร่างกายจะสร้างสารคีโตนขึ้นมา ซึ่งนอกจากจะช่วยเผาผลาญไขมันแล้วเนี่ยนะฮะ ยังมีประโยชน์อีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นลดการอักเสบในสมองและระบบประสาทช่วยให้สมองเนี่ยแจ่มใสขึ้น ความจำดีขึ้นนะฮะ ลดภาวะอัลไซเมอร์ โอ้โห เด็ดอ่ะนะฮะ ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่นะฮะ เหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวานแบบสุดๆ แต่ต้องบอกงี้ ถ้าท่านเป็นผู้ป่วยเบาหวาน แล้วท่านจะทาน ketogenic diet ท่านมีโอกาสหายเบาหวาน แต่มันไม่ได้ง่ายว่าแบบเอ้ยกินคีโต 3 วัน กินคีโต 7 วันแล้วจะหายเบาหวานไม่ใช่ ท่านต้องศึกษาให้ดี ต้องมีระดับ ต้องทานให้ถูกต้อง ต้องผสมผสานหลาย ๆ อย่าง แล้วเบาหวานท่านหายแน่ เพราะในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นอเมริกา ออสเตรเลีย หรือทางยุโรป ยอมรับกันแล้วครับว่าเบาหวานรักษาหายได้ และการรักษาเบาหวานไม่ใช่การฉีดยาอินซูลิน ไม่ใช่การกินยารักษาเบาหวาน เพราะว่ายารักษาเบาหวานหรือยาฉีดอินซูลิน ดีไหมดีสำคัญไหมสำคัญ เพื่อจะช่วยไม่ให้ท่านนะครับ ตายจากภาวะน้ำตาลสูง หรือมีโรคแทรกซ้อนจากภาวะน้ำตาลสูง แต่มันไม่ได้ช่วยแก้ที่สาเหตุ แต่การทาน ketogenic diet เป็นการแก้ที่สาเหตุทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่า diabetic remission นะฮะ ก็คือการย้อนกลับของภาวะเบาหวานทำให้ท่านไม่ต้องใช้ยาเบาหวานอีกเลยตลอดชีวิตนะฮะ พูดตรงๆก็คือหายนั่นเองนั่นแหละ แต่ถ้าทำตัวไม่ดีมันจะกลับไปเป็นใหม่ได้นะครับ และยังไม่พอฮะ มีการวิจัยว่าอาจจะสามารถ ลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งบางชนิดนะฮะเพราะเซลล์มะเร็งเนี่ยเขาชอบกินน้ำตาลแล้วกินน้ำตาลกินแป้งน้อยลงไอ้เจ้าเซลล์มะเร็งมันก็ต้องท้อแท้ห่อเหี่ยวนะครับหรือมีโอกาสเป็นซ้ำน้อยลงหรือมีโอกาสเป็นใหม่น้อยลงนั่นเองนะครับและยังไม่พอฮะการทาน ketogenic diet เนี่ยยังสามารถลดอาการโรคลมชักได้ด้วยนะครับโดยเฉพาะในเด็กแต่ก็ไม่ได้บอกว่าให้ไปทาน ketogenic เพื่อรักษาโรคลมชักนะฮะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมันยังไม่ได้มียากันชักแพร่หลายขนาดนี้เขาก็เลยใช้ลักษณะการทาน ketogenic diet เนี่ยเมื่อนานมาแล้วเพื่อทำให้ผู้ป่วยเด็กที่เป็นโรคลมชักเนี่ยอาการดีขึ้นอย่างชัดเจนและแน่นอนว่า ketogenic diet ไม่ได้มีแต่ข้อดีมีข้อควรระวังเช่นกันนะฮะคือการกินแบบจำกัดแป้งและน้ำตาลหรือที่เรียกว่าจำกัด carb คาร์โบไฮเดรตเนี่ยมากๆเนี่ยอาจจะทำให้ท่านเนี่ยนะฮะขาดสารอาหารบางอย่างได้ ถ้าท่านไม่มีความรู้ที่ถูกต้องแต่ถ้าท่านมีความรู้ที่ถูกต้องเนี่ยสารอาหารท่านจะแบบโคตรเต็มโคตรแน่นโดยที่ท่านไม่ต้องทานอาหารเสริมเลยแม้แต่เม็ดเดียวนะฮะแล้วก็ต้องบอกงี้ว่าการทาน ketogenic diet เนี่ยในช่วงแรกเนี่ยท่านอาจจะมีภาวะที่แบบ โคตรเขาเรียกว่าปวดหัวเหนื่อยง่ายท้องผูกนะฮะปัสสาวะบ่อยหรือบางทีเป็นตะคริวได้เลยนะฮะที่เรียกว่า keto flu นะฮะและคนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าไออาการนี้มันคืออะไรแล้วก็คิดว่าเฮ้ยฉันจะตายแน่ฉันจะแบบแย่แน่แต่คนที่รู้เนี่ยยิ้มเลยท่านทำได้ถูกต้องแล้วมีวิธีแก้พอแก้ปุ๊บโอ้โห easy ทุกอย่างง่ายผอมไวจี๊ดนะฮะ นะฮะและอาการพวกนี้มันจะเกิดในช่วงแค่2สัปดาห์แรกอะ1สัปดาห์2สัปดาห์แรกไม่เกิน1เดือนเนี่ยส่วนใหญ่อาการพวกนี้จะหายหมดแล้วนะฮะร่างกายของท่านจะปรับตัวร่างกายของท่านจะดีขึ้นนะฮะนาทีนี้ผมใช้คำนี้เลยแพ้เป็นถ่านผ่านเป็นเพชรพิมพ์ลงมาเลยฮะแพ้เป็นถ่านผ่านเป็นเพชรนะครับเอาล่ะฮะข้อต่อไปอันนี้สำคัญมากนะครับนั่นคือ IF ปะทะคีโตอันไหนดีอันไหนเจ๋งกว่ากันนะฮะ ก็ต้องบอกงี้ฮะว่ามันมีรายละเอียดมากๆเลยฮะมันก็เป็นไฮไลท์เลยแหละฮะที่ เขาเรียกว่าผมอยากจะอธิบายให้ฟังในวันนี้นะฮะว่า IF กับ Keto เนี่ยมันเหมือนหรือมันต่างกันอย่างไรนะฮะและเราควรเลือกอันไหนดีนะฮะเอาเริ่มจากความเหมือนก่อน เริ่มจากความเหมือนก่อนคือทั้งคู่เนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็น IF หรือ Keto เนี่ยต่างก็มีเป้าหมายหลักในการลดน้ำหนักนะฮะแล้วก็ปรับสมดุลฮอร์โมนให้ดีขึ้นนะครับทำให้สุขภาพของท่านดีขึ้นจากภายในสู่ภายนอกแต่จะต่างกันที่วิธีการนะครับ IF เนี่ยเราจะเน้นที่ช่วงเวลาการกิน เราจะพูดถึงเวลาเป็นหลักเวลาเราพูดถึง intermittent fasting นะฮะแต่เราจะยังไม่พูดถึงชนิดอาหารเช่นท่านต้องทานอาหารอะไรไม่เกี่ยวนะฮะไม่ว่าท่านจะทาน ketogenic diet ไม่ว่าท่านจะทาน carnivore diet ทาน plant based ทานมังสวิรัติ ทานเจนะครับ หรือทานอะไรก็แล้วแต่เมดิเตอร์เรเนียน โอกินาวา แอสกิน พาลิโอ เยอะแยะไปหมดวิธีการทาน อันนั้นคือทานอะไร เขาเรียกว่าทานอะไร what you eat นะฮะ แต่ IF เนี่ยคือทานเมื่อไหร่ when you eat คือดูเรื่องเวลาเป็นหลักนะครับ นะฮะ คราวนี้เนี่ยนะฮะ ตัว Ketogenic Diet เนี่ยเขาเน้นที่สัดส่วนของสารอาหาร โดยการจำกัดคาร์โบไฮเดรตเป็นหลักนะครับ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับเวลาการกินเลย ท่านสมมติบอกท่านทาน Ketogenic Diet แต่ท่านไม่ได้ทำ IF ท่านจะกินเวลาไหนก็ได้ แต่ท่านต้องทานให้คาร์โบไฮเดรตต่ำกว่า 20 กรัมต่อวันนะครับ คราวนี้ถ้าถามผมเนี่ย สำหรับผู้เริ่มต้นนะ ผมแนะนำการทำ IF มากกว่า Ketogenic Diet นะฮะ เพราะมันจะค่อนข้างทำได้ง่ายกว่า นะฮะ ไม่ได้บอกว่าดีกว่านะฮะ แต่มันง่ายกว่า พอง่ายกว่าทำได้ มันก็ดีกว่าไม่ทำอยู่แล้วนะฮะ คือแค่ท่านปรับเวลากินเนี่ย มันก็เริ่มทำ IF ได้แล้วนะฮะ สามารถทำได้ตั้งแต่ฟังผมพูดเสร็จก็ทำได้แล้วนะฮะ เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้น แล้วก็ทำได้ระยะยาวมากกว่า ไม่ต้องใช้ budget ไม่ต้องใช้ความรู้มากจนเกินไปนัก หรือว่าไม่ต้องลงรายละเอียดมากจนเกินไปนัก ก็สามารถเริ่มทำได้แล้ว แต่ยกเว้นท่านที่จะแบบทำ OMAD one meal a day หรือว่าทำ prolong fasting 24 ชั่วโมง 72 ชั่วโมง อันนี้ต้องเรียนนะฮะ มันคนละเรื่องกันนะครับ ในขณะที่บอกว่าอย่างนี้ฮะ ตัว Ketogenic Diet เนี่ยมีผลดีมากๆ เยอะแยะอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง แต่ว่าก็จะแอบยากแน่นอนนะฮะ high risk high return นะฮะ เสี่ยงสูงนิดนึงถ้าไม่มีความรู้นะฮะ แล้วก็มีความยากพอสมควรนะฮะ แล้วก็ต้องตั้งใจอ่ะแต่ผลลัพธ์มันเจ๋งเด็ดนะฮะ แล้วก็ต้องพยายามคำนวณปริมาณคาร์โบไฮเดรตเนี่ยแบบค่อนข้าง strict หรือว่าจริงจังมากๆนะฮะ คราวนี้เนี่ย ด้วยการจำกัดแป้งและน้ำตาลอย่างเข้มงวดนะฮะ ต้องบอกเลยว่าน้ำหนักท่านจะลดเร็วแบบบ้าคลั่งมากๆนะฮะ คือถ้าท่านอยากจะลดน้ำหนักสัก 10-20 กิโลเนี่ยภายใน 3 เดือนเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นไปได้ 80-90% ยิ่งถ้าท่านมีน้ำหนักตั้งต้นที่ 100 กิโลนะ การลด 20 กิโลเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ได้เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อเลยนะฮะ นักเรียนผมที่ดูแลเป็นพันๆคนเนี่ยเขาก็ลดกันแบบนี้แหละนะฮะ 5 โลนี่เขาเรียกว่า newbie baby นะฮะ 10 โล 20 โล นะฮะ มีบางท่านนะฮะ น้ำหนัก 130 นะฮะ ลดไป 60 กิโลอย่างเงี้ยฮะ เหลือ 70 มันก็ลดได้ครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่าต้องใช้เวลา แล้วก็ต้องใช้ความรู้ที่ถูกต้องนั่นเองนะฮะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะ ผมต้องแนะนำว่า ท่านต้องเลือกให้เหมาะกับเป้าหมายและวิถีชีวิตของท่าน คราวนี้มาต่อกันอีกหัวข้อหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเลือกยังไงให้เหมาะกับตัวเรา เลือกอย่างไงให้เหมาะกับตัวเรานะฮะอันนี้สำคัญที่สุดเลย คือเรามีความรู้มันเต็มไปหมดเลย แต่เราเลือกไม่ถูกกับตัวเรา โอ้ อันนี้ไม่มีสาระฮะคือเรียนแล้วรู้แล้วเอาไปใช้ไม่ได้ ไม่มีแก่นสารไม่จำเป็นนะฮะนี้เขาเรียกว่า เรียนไปก็ life boy ไม่มีประโยชน์นะครับคราวนี้มาดูครับ IF กับ Keto เราควรเลือกแบบไหนดีนะฮะมีหลักการง่ายๆ ดังนี้นะครับ ข้อแรกวิเคราะห์เป้าหมายของตัวท่านเอง ถามใจของท่านดูนะว่าท่านอยากแก้ปัญหาอะไรคาดหวังผลแบบไหนนะฮะอยากหุ่นดี อยากผอมเพรียว อยากปรับสมดุลฮอร์โมน อยากแก้เบาหวานนะฮะแล้วก็ตั้งเป้าไว้ประมาณไหนนะฮะข้อแรก ข้อที่2นะฮะท่านดูไลฟ์สไตล์ดูการใช้ชีวิตของท่านประกอบนะฮะเพราะว่าทั้ง IF ทั้ง Keto เนี่ยต่างก็ต้องอาศัยวินัยแล้วก็ความพยายามเนี่ยพอสมควรนะฮะมันก็ไม่ได้ง่ายได้เหมือนแบบปอกกล้วยเข้าปาก โดยสำหรับผู้เริ่มต้นเนี่ย IF เนี่ยจะง่ายกว่านะฮะแล้วก็เหมาะสำหรับผู้ที่มีความชอบอยากกินหลากหลายนะฮะมันก็ได้อะนะฮะแล้วก็ไม่ต้องเคร่งมากเรื่องว่าโอ้โหต้องแป้งต่ำอันนั้นได้อันนี้ไม่ได้นะฮะส่วนเป็นคีโตเนี่ยก็เหมาะกับคนที่สามารถควบคุมอาหารได้แบบค่อนข้างเข้มข้น แต่ผลลัพธ์เนี่ยมันก็เข้มข้นตามนะอันนี้ว่ากันตรงๆนะครับข้อที่3เนี่ยก็ต้องมาดูว่าท่านชอบแบบไหน ท่านอยากทำอะไร ท่านสนุกกับรูปแบบไหนนะฮะอันนี้สำคัญเลย ถ้าท่านคิดอะไรไม่ออก ท่านอาจจะลองคุยกับผู้ที่เชี่ยวชาญ หรือไปอยู่ในกลุ่มที่เขาเก่งจริงๆ หรืออาจจะเรียนหนังสือให้มันรู้เรื่องรู้ราว แต่ก่อนเนี่ยผมก็ทาน ketogenic diet ไม่เป็นนะฮะ ผมก็แบบเฮ้ย มันออกกำลังกายมาตั้งนานแล้วว่ามันแบบ fit firm โคตรๆน้ำหนักไม่ลง ผมก็ไปเรียนที่ต่างประเทศเนาะ เพราะที่ไทยมันไม่มีคนสอน <laughs> หรือบางทีไปเจอที่สอนก็ดูแบบใช่หรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> นะฮะ ก็ไปเรียนแบบเข้าคลาสที่ต่างประเทศในระดับโลกนะ ซึ่งแบบโอ้โห มันแตกต่างจากความรู้ที่เราเคยรู้มา พอเรารู้ปุ๊บนะฮะ ผมก็มาเปิดคลาสสอนเนี่ยนักเรียนเป็นพันๆคนเนี่ยนะฮะเขาก็ประสบความสำเร็จกันไปแล้วนะฮะ คราวนี้ก็เอาแบบเทคนิคย่อยๆเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังเผื่อใครสนใจเราก็แบบมาลุยด้วยกันได้ อันนี้แล้วแต่เลยนะฮะก็แนะนำว่าถ้าอยากที่จะแบบลุยคีโตแบบเข้มข้นนะฮะทำ IF แบบเข้มข้น OMAD 1 meal a day แบบย้อนวัยนะครับ หรือว่า 72 ชั่วโมงนะครับ prolong fasting ก็แนะนำให้เรียน อันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะฮะ แล้วก็ลองดูนะครับ ข้อที่ 4 ครับ ก็ลองปรับตัว ลองทำดู อาจจะลองทั้ง 2 อย่างเลยก็ได้นะฮะ ลองทำดูช่วงสั้นๆ สัก 1-2 สัปดาห์นะฮะ ดูว่าเราชอบแบบไหน เอ๊ะชอบคีโตไหมชอบ IF ไหม ซึ่งจริงๆ 2 อย่างเนี้ยมันคนละแบบกันอยู่แล้ว IF คือดูเรื่องเวลา คีโตคือดูเรื่องของแป้งต่ำน้ำตาลต่ำนะฮะ อันนี้สำคัญมาก แล้วข้อ 5 เนี่ย ถ้าสมมุติว่าท่านทำแล้วท่านติดข้อสงสัยอะไรก็ตาม ปรึกษาผู้รู้จริง อันนี้สำคัญมากนะฮะ ปรึกษาผู้รู้จริง คิดอะไรไม่ออกท่านก็เนี่ย subscribe ช่อง Dr. Top Channel เอาไว้นะฮะ ก็ไม่รู้รู้จริงหรือเปล่า แต่ก็คิดว่ารู้พอสมควรนะ นะฮะ <laughs> โอเคนะครับสำหรับผมแล้วกันนะฮะสำหรับผมเนี่ยทำทั้ง2อย่างนะฮะผมทำทั้ง IF แล้วก็ Ketogenic Diet โดยเฉพาะช่วงที่ผมอยากลดน้ำหนักเยอะๆนะฮะช่วงนั้นเนี่ยเมื่อหลายปีก่อนนะฮะผมก็น้ำหนักอยู่ราวๆสัก 75 77 78นะฮะแล้วก็พยายามลดน้ำหนักก็อาจจะอยู่ที่ 73เนี่ยบวกลบแถวๆเนี้ยเราก็อยากลดแต่ว่าทำยังไงก็ลดไม่ได้ก็เลยไปศึกษาได้ทาน Ketogenic Diet ได้ทำ IF นะฮะสุดท้ายก็ลดมาเหลือ 62 พอ 62 ผมก็รู้สึกว่าผอมไปแล้วผมก็พักการทาน Ketogenic Diet แต่ทำ IF เหมือนเดิมเพราะว่า ชอบทำชีวิตมันดีนะฮะแต่ว่า Ketogenic Diet ของผมเนี่ยก็ step ไปเป็น step down ก็เรียก step down ลงมาเป็น low carb high fat diet ก็คือแป้งต่ำน้ำตาลต่ำไขมันดีสูงโปรตีนพอดีพอดีซึ่งตอนนี้ก็น้ำหนักเนี่ยมาอยู่ราวๆที่ประมาณสัก 64 65 66 บวกลบประมาณนี้ซึ่งก็เป็นน้ำหนักที่ก็เรียกกำลัง happy ซึ่งดูแล้วน่าจะโอเคที่สุดสำหรับผมอย่างที่บอกครับแต่ละคนเนี่ยมีช่วงเวลาการทำที่แตกต่างกันนะฮะแล้วสามารถทำแล้วพักหรือเปลี่ยนหรือ switching ได้เสมอถ้าเรามีความรู้ที่ถูกต้องนั่นเองนะฮะไม่ว่าจะเลือกอันไหนนะฮะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือท่านต้องทำอย่างถูกต้องอย่างมีความรู้ทำอย่างสม่ำเสมอใจเย็นมีวินัยปรับให้เข้ากับวิถีชีวิตของท่านมากที่สุดรับรองว่าผลลัพธ์จะดีแน่นอนผลลัพธ์จะยอดเยี่ยมอย่างท่านคาดไม่ถึงแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับว่าท่านต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนอย่าลืมนะครับแรงจูงใจนะครับท่านต้องหาให้ตัวเองเสมอเป้าหมายท่านต้องยิ่งใหญ่นะครับฝันให้ถึงดวงจันทร์แม้พลาดฝันยังอยู่ท่ามกลางดวงดาวนะฮะอดทนและเชื่อมั่นในตัวเองมีคนทำได้ท่านทำได้แน่นอนนะครับ ใครก็ตามที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะฮะไม่แน่ใจว่าจะเลือก IF หรือ Keto นะฮะผมแนะนำว่าก็ให้ลองทำดูนะฮะลองทำดูแล้วติดตรงไหนอะไรยังไงมาเล่าสู่กันฟังมาลุยกันมาสนุกไปด้วยกันคราวนี้นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าท่านไม่อยากเสียเวลาลองผิดลองถูกท่านอยากที่จะแบบเรียนแบบจริงจังไม่ว่าจะเป็น Ketogenic Diet หรือว่า Healthy IF Master Class นะครับท่านสามารถ add ไปที่ Line @Dr. Top Store ได้ผมมีคลาสเรียนทั้ง Healthy Ketogenic ทั้ง Healthy IF Master Class นะครับสองคลาสนี้เป็นคลาสแบบ VIP มีผมดูแลคอยตอบคำถามให้ทุกวัน มีบทเรียนเตรียมพร้อมเข้าไปปุ๊บเรียนแล้วลุยได้เลย มีเพื่อนๆเป็นพันๆคนนะครับ อันนี้ถือว่าเป็น VIP Club เลยนะครับ คราวนี้มีอีกตัวหนึ่งนะฮะเขาเรียกว่า The Fat Loss Master Class สำหรับท่านที่อยากจะลดไขมันแบบเขาเรียกว่าภายใน 21 วัน มี 21 วันให้ท่านทำตาม 21 บทเรียนหลัก 9 บทเรียนโบนัส แล้วก็ 10 ไลฟ์ตอบคำถามนะครับ 10 ครั้ง รวมเป็น 40 บทเรียนนะครับ ซึ่งผมมั่นใจว่าถ้าท่านต้องการแค่ลดไขมัน ลดน้ำหนักสัก 5 โล 10 โลภายใน 1-3 เดือน คลาสนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วเช่นกันนะฮะ ก็สามารถลงเรียนได้ ซึ่งจะมีราคาย่อมเยาวกว่า แล้วก็มีราคาพิเศษสำหรับเพื่อนที่ add ไปที่ Line @dr.topstore นั่นเองนะครับ ถ้าสนใจเรามาลุยไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้ เพิ่งเปิดคลาสเรียนนี้เลย แล้วก็คนเรียนก็เข้ามาเยอะมากๆ แล้วอีกไม่นานก็น่าจะถึง1,000คนแล้วนะฮะ ตอนนี้มันกันมากๆ แล้วก็ลุยกันแบบสุดๆนะครับ ก็หวังว่าจะเจอกันในคลาสนั่นเองนะครับ โอเคครับ แล้วอย่าลืมเอาเทคนิคทั้งหลายนะครับที่ผมเล่าสู่กันฟังเนี่ยไปใช้จริงนะฮะ เรียนแล้วไม่ใช้เท่ากับไม่ได้เรียนนั่นเองครับ โอเคครับ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอเคครับ คราวนี้ผมขออนุญาตสรุปนะครับ IF vs Keto อะไรลดไวและใช่สำหรับคุณนะครับ IF คืออะไร IF ย่อมาจาก Intermittent Fasting นั่นเองครับ คือการอดอาหารเป็นช่วงๆ มีหลายแบบให้เลือกไม่ว่าจะอด 16 ชั่วโมง กิน 8 ชั่วโมงที่เรียกว่า IF 16/8 นะครับ หรือว่าจะจัดหนักจัดเต็มแบบกินมื้อเดียวที่เรียกว่า OMAD 1 meal a day ก็ได้ หรืออาจจะทำ prolong fasting ก็ได้ครับ อด 48-72 ชั่วโมง แต่ว่าอันนี้ห้ามทำเองโดยที่ไม่มีผู้เชี่ยวชาญคอยแนะนำนะครับ หรือว่ามีแพทย์คอยดูแลนะครับ ข้อดีของ IF คือช่วยลดน้ำหนักได้ดี เพิ่มความไวต่ออินซูลิน ลดการอักเสบในร่างกายนะฮะ แต่ก็ต้องระวังนะฮะว่าบางคนอาจจะทนหิวไม่ค่อยไหว โดยเฉพาะช่วงแรกๆ IF เนี่ยเราจะพูดถึงเวลาที่กินเท่านั้น ดังนั้นท่านทานอาหารแบบไหนอยู่ก็ไม่ได้เป็นปัญหา ไม่ว่าท่านจะทานนะครับ เรื่องของ Carnivore Diet นะครับ Atkins Diet Paleo Diet Mediterranean Diet นะครับ หรือว่าจะเป็น Plant Based จะทานอะไรก็ตามนะครับ ท่านสามารถทำ IF ได้นะครับ คราวนี้มาดูข้อที่ 2 ครับ Ketogenic Diet คืออะไรนะครับ Ketogenic Diet เนี่ยเป็นการกินแบบแป้งต่ำไขมันสูง จริงๆแล้วนะครับคำจำกัดความของมันคือการทานคาร์โบไฮเดรตก็คือแป้งและน้ำตาลเนี่ยต่ำกว่า 20 กรัมต่อวันนะฮะ โดยกินไขมันที่ค่อนข้างสูงนิดนึงนะฮะ แต่ต้องเป็นไขมันธรรมชาติและไขมันดี กับโปรตีนธรรมชาตินะครับในระดับที่พอดีพอดีไม่มากจนเกินไปนะฮะ จนร่างกายของท่านเข้าสู่ภาวะคีโตซิสเผาผลาญไขมันมาเป็นพลังงานหลักแทนคาร์โบไฮเดรตได้นั่นเอง เหมาะกับคนที่อยากลดน้ำหนักแบบเยอะๆ 10 โล 20 โล 30 โลนะฮะ หรือคนที่อยากจะหายเบาหวานควบคุมน้ำตาลในเลือด แต่ก็ต้องระวังนะครับว่านะฮะการที่จะทาน ketogenic diet ได้ดีจะต้องเรียนอย่างจริงจังและทำอย่างถูกต้อง เพราะถ้าทำผิดจะได้โทษมากกว่าผลดีนั่นเองนะครับ การทาน ketogenic diet ไม่ใช่การไปซื้ออาหาร ketogenic diet มากิน โดยไม่มีความรู้แบบนี้ยิ่งทานยิ่งอ้วน ยิ่งทานยิ่งเสียสุขภาพ ดังนั้นถ้าจะทาน ketogenic diet ต้องศึกษาให้ถ่องแท้ คราวนี้มาดูข้อที่ 3 ครับ IF ปะทะ ketogenic diet มาถึงไฮไลท์กันแล้วฮะ IF กับ Keto เนี่ยเหมือนกันตรงไหนต่างกันตรงไหน สิ่งที่เหมือนกันคือมันสามารถที่จะช่วยลดน้ำหนักได้เหมือนกันอะปรับฮอร์โมนให้ดีขึ้นทำให้สุขภาพท่านดีขึ้นทำให้ชีวิตท่านดีขึ้นทำให้ค่าน้ำตาลในเลือดท่านดีขึ้นทำให้ความดันท่านลดลงคือมันดีของโคตรดีทั้งคู่นะฮะแต่ IF เนี่ยเราจะเน้นเรื่องช่วงเวลามากกว่า ส่วนคีโตเราเน้นที่สัดส่วนอาหารคือแป้งต่ำแบบสุดๆ IF ทำง่ายกว่าเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้น แต่คีโตได้ผลเร็วกว่าแน่นอนนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น IF กับคีโตมันก็ทำร่วมกันได้ครับ มันไม่จำเป็นต้องแยกกัน เพราะอันหนึ่งมันเป็นช่วงเวลากัน ช่วงเวลาการกิน แต่อีกอันหนึ่งคือการกินอะไร ดังนั้นท่านสามารถทำ IF บวกการทานแป้งต่ำน้ำตาลต่ำหรือ ketogenic diet ไปพร้อมๆกันได้ ก็จะได้ผลลัพธ์แบบคูณ 2 ถึงคูณ 5 เลยทีเดียวนะฮะคราวนี้มาต่อกันข้อที่ 4 ครับ เลือกยังไงให้เหมาะกับตัวเองนะฮะ อันนี้เป็นคำถามสำคัญมากนะฮะ IF หรือ Keto อันไหนเหมาะกับท่านมากกว่ากัน อันดับแรกเลยต้องดูเป้าหมายของสุขภาพและไลฟ์สไตล์ของท่านนะฮะ สอบถามตัวเองดูนะครับ พิจารณาดูว่าท่านอยากได้อะไรนะครับ พร้อมเปลี่ยนแปลงแค่ไหน พร้อมจริงจังแค่ไหน จากนั้นเนี่ยผมแนะนำให้ลองทำดูสัก 2 วิธีทั้ง 2 วิธี วิธีหนึ่งอาจจะสัก 2 สัปดาห์ สังเกตผลที่เกิดขึ้นกับร่างกาย ความรู้สึกที่ท่านหลังจากทำแล้วท่านโอเคกับรูปแบบไหนนะครับ แล้วก็เลือกทำถ้าท่านจะทาน ketogenic diet แบบจริงจังผมแนะนำให้เรียนหนังสือนะครับ ให้ศึกษาให้ดี ให้ศึกษากับผู้รู้จริงนะครับ แล้วท่านจะทาน ketogenic แบบเขาเรียกว่ามีความสุข ส่วนการทำ IF นะฮะ ท่านสามารถศึกษาได้ทั่วไป ศึกษาในเพจผมก็ได้นะครับทำแบบเขาเรียกว่าเบื้องต้นแค่ 16/8 แค่นี้ก็ถือว่าดีต่อสุขภาพแล้ว แต่ถ้าใครก็ตามอยากทานวันละมื้อ อยากทานเขาเรียกว่าทำ prolonged fasting 48 หรือ 72 ชั่วโมง ผมแนะนำว่ายังไงก็ควรจะต้องเรียนนะฮะ ควรจะต้องเจาะลึกนั่นเองนะฮะ ท่านที่สนใจก็สามารถ add ไปที่ไลน์ @drtopstore ได้นะฮะเพื่อขอราคาพิเศษนะครับสำหรับการเรียนคอร์ส VIP นั่นเองนะครับ และส่วนข้อ 5 ครับ ทั้ง IF และ Keto เนี่ยต่างก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ เลือกทำที่ท่านชอบ เลือกอันที่ท่านใช่ ถ้าท่านรู้สึกว่าโอเค happy ก็ทำมันทั้ง 2 อัน ไม่ได้มีปัญหาอะไร สิ่งที่สำคัญที่สุดทำมันสม่ำเสมอทำอย่างมีวินัยจะเลือกวิธีไหน ก็ขอให้เต็มที่กับมัน ขอให้มีความรู้กับมัน และท่านจะสำเร็จแน่นอนครับ โอเคครับ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง สวัสดีครับ บ๊ายบาย